ผมเพิ่งได้ผู้ติดตามครบ สามพัน คนมาไม่นานนี้ แต่ผมกลับรู้สึกแย่กับมันมากๆ มาเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังเท้าความไปตอนที่ผมยังเป็นฟรีแลนซ์ตัดต่ออยู่ ผมได้ตัดต่อให้กับช่องของพี่แป้งบอย และได้มีโอกาสได้ออกหน้าไมค์ได้มาเล่นเกมในช่องด้วยทำให้ตอนนั้นผมได้เป็นที่รู้จักของหลายๆคน เริ่มมีคนทักใน Discord เริ่มมีคนรู้จัก และแน่นอนครับผม เริ่มมีคนติดตามแล้ว ตอนที่เห็นยอดผู้ติดตามขึ้นสูงเป็นหลักพันคนเนี่ย ผมรู้สึกดีใจมากนะ และก็สัญญากับตัวเองว่าจะเริ่มกลับมาทำคอนเทนต์ให้ทุกคนได้ดูอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้คนหลักพันคนนั้นไม่ผิดหวังที่เขาอุตส่าห์มาติดตามช่องของผม แต่หลังจาก สาม ปีที่ผมไม่ได้ทำช่องเลย ผมก็ได้ลงคลิปแรก คลิป speedrun ความเร็วสูง โดยให้คำสัญญาท้ายคลิปว่าห่างหายไป สาม ปี หวังว่าจะได้เจอทุกคนบ่อยขึ้นแล้วนะครับ แต่อย่างที่เห็นครับ คลิปนี้มันก็ สอง เดือนที่แล้วละแล้วผมก็ไม่ได้ลงคลิปสักทีเพราะติดกับความขี้เกียจของตัวเองนี่แหละไอ้สัสผมเลยขอท้าตัวเองว่าถ้าปีหน้ามีสักเดือนเดียวที่ผมไม่ลงคลิปเลย ผมจะโกนหัวตัวเอง ทุกคนที่ฟังอาจจะก็แค่โกนหัวใช่ปะแต่กูไม่ชอบไอ้เหี้ยยังไงก็ตามนะครับในปี สองพันยี่สิบหก คุณอาจจะได้เจอผมบ่อยจริง ๆ แล้วนะครับผมยังไงก็ฝากกดติดตามทั้งในบ้านได้แล้วก็ TikTok ด้วยนะครับจะเริ่มมีคลิป short บ่อยขึ้นแล้วสลับกับคลิปยาวตามกันไปยังไงก็รอติดตามกันได้เลยครับเย้